Activity คือกิจกรรม หมายถึงการกระทำที่มีวัตถุประสงค์ ถ้าขาดวัตถุประสงค์ไปจะกลายเป็น action เฉยๆนะ ไม่ใช่ Activity ลองดูระหว่างนั่งรอกับนั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำ อิริยาบถท่าทางมันเหมือนกัน แต่จุดมุ่งหมายมันต่างกันมาก พื้นที่นั่งรอเราสามารถออกแบบได้ รอดูหนัง รอแฟนซื้อของ รอรับยา เราออกแบบมันให้ตรงกับวัตถุประสงค์เฉพาะของกิจกรรมนั้นๆได้ แต่นั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำ ตรงไหนก็ทำได้ปะ ไม่ต้องออกแบบก็ทำได้ใช่ปะ เห็นความต่างกันไหม ในงานสถาปัตยกรรม ที่ว่างที่เราออกแบบจะต้องรองรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยแหละ เป็นต้นตอเป็นรากของงานสถาปัตยกรรมเลยก็ว่าได้ ย้ำอีกทีนะ กิจกรรมคือการกระทำที่มีวัตถุประสงค์ Function คือการใช้งานหรือใช้คำว่าหน้าที่จะครอบคลุมกว่า โดยปกติแล้วในทางสถาปัตยกรรม เราจะหมายถึงการใช้ หมายถึงเราสามารถเข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างในอาคารนั้นๆ แต่อนุสาวรีย์เจดีย์หรือพีระมิดเนี้ยการใช้น้อยมาก แต่ก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสง่างาม หน้าที่เนี่ยจะหมายถึงการทำงานของอาคาร ความรับผิดชอบกับบริบทผลกระทบต่อเศรษฐกิจ หรือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก็ได้ หน้าที่จะเห็นได้ง่ายผ่านการใช้งาน บางทีก็เรียกว่าการใช้สอยหรือประโยชน์ใช้สอย ในขั้นตอนการออกแบบ Function เกิดขึ้นจากกิจกรรม 1 กิจกรรม หรือหลายกิจกรรมขึ้นไปรวมตัวกันเกิดเป็น Function ส่วนนอนก็ไม่ได้มีกิจกรรมนอนอย่างเดียวใช่ปะส่วนชำระล้างก็ไม่ได้มีกิจกรรมอาบน้ำอย่างเดียวใช่ปะและ Function ไม่เท่ากับห้องนะ ถ้าพูดว่าห้องจะหมายถึงที่ว่างที่มีการปิดล้อมชัดเจนแล้ว แต่ในการออกแบบเราอาจจะปิดล้อม Function หรือไม่ก็ได้อยู่ที่เราออกแบบนะ Area Requirement คือเนื้อที่ที่ต้องการในการออกแบบสถาปัตยกรรม Area ในที่นี้เนี่ยหมายถึงเนื้อที่ที่มีขนาดวัดค่าได้ ส่วนใหญ่จะใช้หน่วยเป็นตารางเมตร ส่วน requirement เนี่ยหมายถึงความต้องการ พอสองคำนี้มารวมกันปั๊บจะหมายถึงเนื้อที่ขั้นต่ำของการใช้พื้นที่ในการประกอบกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นสำหรับการออกแบบสถาปัตยกรรม เราเริ่มหา Area Requirement จากท่าทางของมนุษย์บวกกับ Object ต่างๆ เพื่อหาขนาดของที่ว่างในการประกอบกิจกรรมนั้นๆ ในมุมมองด้านบน หากว้างคูณยาวนี่แหละ อย่าลืมเพื่อพื้นที่ให้คนขยับตัวด้วย เมื่อกิจกรรมหลายกิจกรรม รวมเป็น Function หลาย Function รวมเป็นงานสถาปัตยกรรม เราสามารถประมาณขนาดขั้นต่ำของการออกแบบสถาปัตยกรรมได้จากการทำ Area Requirement นี่แหละ พอถึงเวลาออกแบบจริง เราอาจเพิ่มลดขนาดได้อีกทีนึง อย่าลืมว่าที่ว่างเป็น 3 มิติ ฉะนั้นความสูงก็ต้องถูกคิดรวมอยู่ในการทำ Area Requirement นี้ด้วย